สวัสดีครับผมวันนี้
ลบไปไหนนะ
อยู่ที่บ้าน โครกไม้แดง
ดีครับ
อยู่กับเฮียนิวร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อีกเช่นเคย
บ้านโกรกไม้แดง
ตำบล
ตำบลศรีสุขอำเภอ จักราช
พาผมมาไกลแท้ มาทำอะไรนี่ผมทำก่อนนี่
วันนี้มาส่ง ชุดเครื่องเสียงครับวันนี้บริการถึงบ้านเลย
ไม่จะตกไหมน่ะ
ใช่ไหม
ดูดีดูไม้ดีๆดิ
อ่าอ่า
เดี๋ยวขออนุญาตดูไม้ก่อนนะ
อ่า พามาไกลมากวันนี้
อ่ะโอเคไม้เรียบร้อย
พามาไกล
วันนี้มาส่งงานเนาะมาส่งงานชุดจัดเซตจากทางร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศ
ใช่ครับ
โอ้
แปดคูณแปด
แปดคูณแปดเนาะ
ใช่ครับพร้อมใช้เลย
ราย พร้อมใช้เลย เซตนี้มีอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะมาก
ไปพาไปชมหน่อย
ดอกลำโพงใส่ตู้ไว้เสร็จแล้วไปไปดูตู้ก่อน
อ่ะดอกลำโพง ดอกลำโพงสิบแปดนิ้วบ่
สิบแปดนิ้วครับ
ของอะไรครับผม
ด้านในเป็น จี พี เอ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ของกิฟก็คือกิฟกิฟสิบแปดนิ้วโครงหล่อ
ของกิฟ อ่า
ครับตัวพันสองร้อยวัตต์แปดดอกอยู่ข้างใน
แปดแปดดอก อืม ตู้ลำโพงเป็นของ
ตู้ลำโพงเป็น พี เอ็น ตะแกรงฉีกครับ
พี เอ็น ตะแกรงฉีก
พี เอ็น แปดสิบ
แปดสิบนะตัวนี้
ครับ
อ่า
เอาสายไฟด้วยไหม
<laughs> เดี๋ยวผมนึกคำถามไม่ออก อ่าเอาเสียงกลางก่อนอ่ะเสียงกลางเสียงกลาง
เสียงกลางก็เป็นตู้ช่างเอ็มปักธงชัย
เอ็มปักธงชัยอันนี้ใส่ดอกของอะไร
ด้านในเป็นสิบสองนิ้ว Soundtech ตัว บี แอนด์ ซี
อ่ะ
ครับสิบสองนิ้ว Soundtech
ใบละสองดอก
ใช่ครับด้านในมีตู้เสียงกลางสองดอก
อ่า
ครับแล้วก็มีแหลมสองดอก
อ่าแหลมเป็นของอะไร
แหลมก็ Soundtech
แหลมสาวเทคเหมือนกันเอาแสดงว่าตู้ของช่างเอ็มขอของช่างเอ็มแต่ดอกเป็นสาวเทคทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
network Armature สามบวก สองอยู่ด้านใน
network armature นะ ใบเท่าไหร่นี่พร้อมดังเนี่ย
โอ้โหประเมินราคานี่ถามว่าแพงไหมแพงแต่คุ้มอ่ะ
อ่า
นะครับก็ ดอกดอกเดียวลำโพงดอกเดียวดอกละสองพันหนึ่งร้อยอ่ะ
อ่า
ดอกแหลมดอกเดียวก็ดอกละสองพัน
อ่า
แล้วก็ network ตัวละพันห้า
อ่า
นะพี่พี่เอาเครื่องคิดเลขบวกลบเลยแล้วก็ตู้ใบเดียวสี่พันแปด
เฉพาะตู้เปล่านะ
ใช่
เอา
พี่ว่าน่าจะหมื่นกว่านะ ใช่ใช่ไหมพี่หมื่นกว่า
เดี๋ยวนะ ดอกเท่าไหร่นะดอกดอกกลาง
ดอกสองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่งร้อยสี่พันสอง
อ่าดอกสองพัน
สี่พันแปดพันแปดพันสอง
อ่า อ่า
แปดพันสองสี่เอ่อหมื่นหมื่นสองกว่า
อ่า
ต่อใบ
network อีกพันห้า
หมื่นห้าเอ้ยหมื่นสามประมาณหมื่นสามต่อใบครับหมื่นสามกว่านี่แหละ
ครับ ก็คือลูกค้าก็คือมาเดินดูแล้วเราก็ให้สเปคพี่เขาเลย
อ่า
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับผม
ที่นี่แหละแล้วก็ให้ท่านเลือกหรือบางทีท่านไม่เข้าใจเราก็
อืม ค่อยอธิบาย
เลือกให้เขาเอาที่ดีที่สุด
อ่า อ่า
เอาตามราคาที่เขาพอดีต้องการจำนวนเงินเท่านี้
ครับผม
ใช่ครับ
อ่า
ใส่แล้วเรียบร้อยก็คือประกอบฟรีนะ
อ่าฮะ
เราจะคิดแต่ค่าสินค้า
อ่า
อ่าประกอบฟรีบัตรกีฟรีทุกอย่างฟรีด้านในประกอบ
ก็คือมาส่งก็คือพร้อมดังเลย
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้คือประกอบอยู่ที่ร้าน
ใช่ครับใช้เวลา
ร้านร้านอยู่ไหนร้านอยู่ลำปลายมาศนู่นเลยพี่น้อง
ร้านร้านไหนไม่รู้
ร้านอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศครับผม
ร้านร้านร้านกิติร้านกิติ
เออร้านกิติ
ลำปลายมาศบุรีรัมย์
ครับผม
ครับ
ก็รับจัดเซตหรือใครที่ขาดอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็ไปที่ร้านหรือไม่ก็ทักหาเฮียนิวโดยตรงได้
ใช่ใช่ ครับ
Facebook Facebook อะไรนะเฮีย
Facebook ก็พิมพ์ว่ากิติอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้
ขึ้นเลย
ใช่ใช่
ครับผมนะ
ก็นี่จะมีทั้งเพจมีทั้งเฟซมีทั้งไลน์
อ่า
นะครับพิมพ์ว่ากิติอิเล็กทรอนิกส์เลยก็ได้
อ่า
ครับ
ครับผม ง่ายที่สุดแล้วนะฮะคุยง่ายด้วย
ใช่ฮะเราใช้เวลาทำตรงนี้ประมาณ มันขายของไปด้วยแต่ละวันก็ใช้เวลาทำประมาณสามวัน
อ่า
ประมาณสามวัน
ประกอบแล้วก็มาส่งนะ
ใช่ครับ
ตู้เบสพร้อมดอกอ่ะผมถามก่อนตู้เบสพร้อมดอกเลยเอาราคา
ตู้นี้ช่างพลให้ขายใบละสามพันหกร้อย
ตู้เปล่า
ตู้เปล่าใบละสามพันหกร้อย
สามพันหกร้อย อ่า
แล้วก็ดอกตัวนี้เป็น มือหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์
อ่า อ่า
ดอกนี้ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ด
ใช่ครับใบดอกละห้าพันเจ็ด ราคาถูกเลย
ห้าพันเจ็ดดอกห้าพันเจ็ดตู้สามพันหกเอาบวกลบคูณหารเอาเอง
ห้าพันเจ็ดสามพันหกอ่า
เอาประมาณนั้นไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นต่อไป
อ่าประมาณนั้น ใช่ครับใช่ฮะ
อ่าอันนี้สายอันนี้มาครบเซตเลย
สาย สายเซตสายอย่างดีด้านในเป็นสาย ซี เอ็ม ทั้งระบบนะครับ
ครับผม
ครับสายสายลำโพง
อะไรสายสัญญาณสายสายที่มาเนี่ย
สายตัวนี้พอดีงบจำกัด
ครับผม
เราใช้เป็น Fuller
อ๋ออ่ะ
ครับ Fuller ตัวเบสเราใช้เบอร์ สองจุดห้า
ครับผมคูณสี่
ครับ ใช่สี่เลย
สี่คูณสองจุดห้านะครับผม
ใช่ครับแล้วก็เสียงกลางก็เป็นสี่
อันนี้เป็นเสียงกลาง เสียง อืม
หนึ่งจุดห้าไปเลย
อืม
ครับ Fuller จะคุณภาพสายจะดีกว่าหลายๆยี่ห้อนะเขาเรียกว่าสายไฟนะไม่ใช่สายลำโพง
อืม ครับผม อ่า
ถ้าสายลำโพงจะ ราคาจะโด่งกว่านี้เยอะ
ใช่เอา
ครับสายไฟยี่ห้อนี้ทองแดงจะเต็มนะ
ตามนี้ ครับผม
ฟูลเลอร์
ฟูลเลอร์นะ
ฟูลเลอร์ใช่ครับ
อ่า มาไปดูทางนู้น
เชิญครับพี่พามาไกลเลย
<laughs>
บ้านอะไรนะลืมแล้ว
บ้านโกรกไม้แก้ว
โกกโกก
โกรกไม้แก้ววะ
โกกไม้แดง
เออโกรกไม้แดง
โกกไม้แดงจากจักราช
โกรกไม้แดง อยู่อยู่จากกระดาษครับผมมา อันนี้คือมาทั้งเซตเลยครับผมมาทั้งเซตพร้อมดังเลยนะครับ มา ทำไมเลือก เก้าพันสองร้อย
อ่ะทำไมเลือกเก้าพันสอง
ไม่มันต้อง
<laughs>
ก็คือโหลดสองโอห์ม channel ละสี่ดอก
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะเพราะเซตนี้มันแปดคูณแปดอยู่แล้ว
แปดคูณแปด
เสียงกลางก็จะเป็นตัวนี้
เสียงกลางคิวหนึ่งหมื่นสี่
channel ละใบถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
channel ละใบ
แรงมากๆนะครับ
สรุปแล้วที่ร้านขายเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อย ตัวนี้
ตัวนี้ก็ถ้ายังไม่ลดนะก็สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับ
วันนี้แล้วก็อย่างอื่นมีอะไรมาบ้าง
ก็ราคานี่แหละสุทธิแล้วก็มาส่งบริการถึงที่เลยไม่ได้เพิ่มเติมอะไร
อืมอืม แล้วก็จะมี มี cross เป็น Soundtech
ซาวเทคตัวนี้ขายดี
เท่าไหร่
อ่าหมื่นสองพัน
หมื่นสองพันครับผม
ครับพี่ดี พี ยี่สิบหกบวก
อ่าฮะ แล้วก็จะมีไมค์ของ
ครับ
Pro Eurotech
ใช่ครับไมโปรยูโรเทค
ปลั๊กของกิติของทางร้านเอง
ใช่ครับปากิติเราไม่เอาตัวโวลต์มาเพราะว่าเรา
อ้าว มีตัวนี้แล้ว
มีหม้อเพิ่มแล้ว
อ่ะฮะ
ครับหม้อเพิ่มก็เป็นขนาดหกสิบแอมป์คอมสัน
คมสันแล้วตัวบนนะ
ตัวบนก็เอาไปเป็นชุดอ่าเสียบปลั๊กข้างหลังเป็นของอ่า power
ครับผม
ครับ เอ ซี หกเก้าสี่ อันนี้ก็ประมาณเกือบ ห้าพัน
ครับผมอ่ะ
ใช่ สี่พัน กว่าบาท
ในส่วนของ mix ก็จะเป็น sound base
ใช่ครับซาวเวส
ราคาเท่าไหร่ sound base
แปด เอ็กซ์ อันนี้ราคาหน้าร้านก็ขายอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ห้าพันบาทนะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยไม่แกะกล่องครับผม
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่นะครับ
มีโน้ตบุ๊กด้วยพอดีซื้อซื้อโน้ตบุ๊กนี่นี่อันนี่อันนี้ก็เอามาด้วย
อ่า นี่แกะกล่องเลย แถมโน้ตบุ๊กให้
อยู่อยู่ในราคาเซ็ตครับ
ผู้ใหญ่บ่ จริงนะ
ใช่ ตัวนี้ขายอยู่หมื่นสี่พัน
เอาจริงนะ
ใช่ ร้านร้านจัดได้ทุกอย่างครับ
โอ้อันนี้คือพร้อมโน้ตบุ๊กเลย
ใช่ครับ
ของอะไร ASUS นี่ครับตัวนี้
ใช่ครับเอสุดเอสุด
โอ้ขายทุกอย่างจริงๆ
ทุกอย่าง
ร้านนี้
บริการส่งถึงที่เลย
โอ้โห
พี่วันวันนี้ยอมปิดยอมปิดร้านมาเลยนั่นน่ะ
คิดคิดค่าส่งไหม คิดค่าส่งไหมเนี่ย
ไม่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 บริการซื้อกับข้าวมาแจกกันด้วยมีเบียร์มีไก่ย่างไส้กรอกจากตลาด
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่
เอาฝากร้านอีกหนึ่งรอบแล้วกัน
ร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อยู่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
นะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
วันนี้ก็เฮียก็พาผมมาชมการส่งมอบงานให้กับลูกค้าเนาะอุปกรณ์เครื่องเสียงที่จัดชุดจัดเซตนะครับแปดคูณแปดชุดนี้นะครับ เอ้าบอกราคาไหมได้ไหมเซตนี้
เซตนี้เกือบสามแสน
เกือบสามแสนนะ
ใช่ครับสองแสนเก้าหมื่นประมาณ
สองแสนเก้าหมื่น x x x
ใช่ไม่แพงนะในแหลกนี่ก็แสนหนึ่งแล้ว
อ่ะ อืม
เนี่ยในแถวๆเนี่ย
อืม
ก็ตกแสนหนึ่งแล้ว
ครับผม
อ่าก็สองแสนเก้ากว่า
อืมโอเค
ได้โน้ตบุ๊กได้อะไรทุกอย่าง
ก็ ชุดนั้นก็ไม่ธรรมดาอ่ะ พี เอ็น แล้วก็ M Audio ดอกลำโพงเป็นเบสเป็นกิฟสิบแปดนิ้วเสียงกลางก็จะเป็นของ Soundtech หมดเลยแล้วก็อ่า Network Armature ข้างใน
ใช่ครับ
ส่วนทางด้านทางด้านนี้ก็จะมี cross เป็น Soundtech แล้วก็อ่า power เป็นของ Tarp
ใช่ครับ
อ่ะ
ตัวนี้ก็คืองบจำกัดเอ่อตอนแรกก็คือจะใช้เป็นไอ้ดิจิตอลใช่เดี๋ยวอันนี้ไอ้ดิไอ้ดิจิตอลเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวท่านจะไปอุดหนุน
ดิจิตอล อ่า
น่าจะเป็น Midas เอ็ม อาร์ สิบสอง
ว้าว
ใช่
จริงนะ
เราก็ต้องมาอีกซื้อไอ้ไส้กรอกข้างหน้าไส้กรอกจากตลาดนี่นี่อันนี้เสียหนึ่งเสียสอง
เนี่ยเสียหนึ่งอะ
ใช่ติดตามรายการมาตลอดนี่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 คือเป็นภาคพวกถ้าอะไรเข้าลูกค้าผมผมก็ขายของเขามาตลอด
ครับผมเนี่ย อันนะ
นี่คือเจ้าเจ้าใหญ่จากตลาดนะ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยมาเจอเจ้าใหญ่จักราช
อ่าหนึ่งหนึ่งกับสอง อ่าหนึ่งกับสอง
อ่ะโอเค
ใช่ครับทีมงานก็เพิ่งออกงานมา
แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีสายไม้มาด้วยให้ด้วยสามสามเส้นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงฝากร้านกิตติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศไว้ด้วยนะครับ
ได้ครับ
ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นจัดชุดหรือว่าจะซื้อแยกอุปกรณ์มีทุกอย่างอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
มีครบเลย
สากกระเบือยันเรือรบ
ครบเลยนี่เดี๋ยวจะมีของนายกทางห้วยแถลงเหมือนกันอีกเหมือนกัน
อ่า จะจัดเซตเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีพี่จากในเมืองบุรีรัมย์ก็จะมีสี่คูณสี่แต่ว่าเดี๋ยวรอตู้ของช่างพลตะแกรงปั๊ม
อ่า
อันนั้นก็เดี๋ยวเข้ามา
แสดงว่าตู้ยังไม่เข้า
ใช่ก็นัดกันประมาณนี่แหละวันที่สิบประมาณ
อ่ะโอเค
ใช่ก็เดี๋ยวจัดให้ดูอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะฟังเสียงนะครับกับเซตนี้นะครับที่จากทางร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศแล้วกันครับผม เอ้ามือ sound พร้อมยัง
อ่ะมือ sound นักร้องอยู่ไหนเนี่ย นักร้อง
เอา sound เอาเพลงอะไร
อ่าที่เตรียมไว้เมื่อกี้น่ะ
อุ๋งอิงกันเหรอครับ
อ่าเอา โอเค ได้แล้วบอ ติดต่อได้ครับเบอร์โทรนี้ครับผมนะครับร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศครับเฮียนิวนะครับติดต่อเฮียนิวครับผม อ่านี่
ครับมีเสื้อแจกนะครับตอนนี้
อ่าฮะ
ครับร้อยตัวแรกตอนนี้เหลืออยู่สองตัว
แล้วมันจะพอไหมเฮีย
ตอนนี้สัปดาห์ถัดไปก็จะมามีอีกร้อยตัวสัปดาห์ถัดไป
อ๋อโอเคอย่าเพิ่งเข้าไปซื้อ
ใช่เป็นเสื้ออย่างนี้
อย่าเพิ่งเข้าไปซื้อนะรอสัปดาห์ถัดไปดีกว่า
อืมปกติไม่ไม่ซื้อก็แจกฟรี <laughs> ที่ร้านปกติไม่ไม่ซื้อก็แจกฟรีเสื้อ
ไม่ไม่ ไม่ เบื่อเขาเขาเหมือนอยากเหมือนผมอะอยากได้เสื้อก็รอรออาทิตย์ถัดไปไงเสื้อมาไง
อ๋อ <laughs>
<laughs> ทีนี้มันยังไม่ต้องเข้าไง
ครับ
<laughs> เอาฟังเสียงครับผม
ฟังเสียงครับ
จวดครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกด้านในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อุพอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อนี้ เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน จบอยู่หลังหา เหมือนฟ้าบันดาลหอบฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้า ให้ดีใจ บ่ยืนงงพ่อหัวหน้า รับรองหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อุพอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อนี้ เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน
จานเอาเอา sound กลอง sound กลอง sound กลอง ใช่ครับ sound กลองที่เปิดเหมือนตะกี้นะ เดี๋ยวมาฟัง sound กลองดูครับ กับตู้ พี เอ็น แล้วก็ตู้ของช่างเอ็ม คัดแต่ดอกคุณภาพดีมาให้
มาถึงเอามาตั้งเลย ยังไม่ได้คัด sound คัดเสียงเลยเนี่ย ต้องปรับอีกสักนิดหน่อย แต่โอเคอยู่นะ
เป็นธรรมดาครับผมมามาฟังกัน โอ้ กระจกบ้านผู้ใหญ่จะไปหมดแล้วครับพี่น้องครับผม อ่ะเรียบร้อยครับกับเซตนี้นะครับส่งงานที่บ้านโกรกไม้แดงครับตำบลศรีสุขตำบลอะไรนะศรีสุขบ่
ตำบลศรีสุข
อ่าบ้านโกรกไม้แดงตำบลศรีสุขครับผมนะฮะที่อำเภอจักราชนะครับนครราชสีมากับร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศครับพี่น้องครับสนใจจัดชุดจัดเซตนะครับก็ติดต่อที่เบอร์โทรนี้นะครับหรือไม่ก็ เฟซบุ๊กก็พิมพ์คำว่ากิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศนะครับก็จะขึ้นเลยนะครับเอาเฮียนิว ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณพี่
ฝากอะไรไหม
อืม ดีใจฮะ นี่ลงทุนมาส่งถึงที่บ้านท่านลูกค้าเลย
อืม
นะครับ ก็ทำให้เต็มที่
ครับผม
ทุกคนเต็มที่ทุกคนวันนี้ดีเลย นะครับ ส่งงานส่งมอบ ส่งส่งมอบได้ผ่าน ผ่านเขาเรียกอะไร ผ่านเกณฑ์อ่าเขาเรียกว่าคุ้มคุ้มค่า คุ้มค่า อ่า ความพึงพออะไรนะความพึงพอใจจากลูกค้าเลยเนาะเออท่านก็ดีใจเห็นว่ามาเรามาแล้วก็ยิ้มให้แล้ว
อ่า
ครับ
เอาฝาก
ฝากร้านด้วยอยู่เหมือนเดิมพี่
<laughs> ตรงข้ามสภ.ลำปลายมาศ
อ่า กิติอิเล็กทรอนิกส์ลำปลายมาศมีสองสาขามีสาขาหนึ่งหน้าโรงพัก
ครับ อืม
สาขาสองหน้าอำเภอ
อืม
สาขาสองก็กำลังทำเป็นโดมฉางใหญ่ๆ ใส่ตู้ใส่ดอกเหมือนที่เราวันนั้นไปดูตู้แดงอ่ะ
ครับ ครับผม
ใช่ครับ ก็เปิดร้านทุกวัน จันทร์อาทิตย์ เปิดตลอดนะฮะ
ครับผม
นะครับ เปิดทุกวันขาดเหลืออะไรก็แชทมาได้นะครับ ไลน์เฟซ เพจร้านข้อความนะครับ ตอบเร็ว แชทเร็วนะครับ
ครับผม
นะครับ ก็ยินดีรับใช้บริการทุกท่าน
อ่ะโอเคขอบคุณเฮียนิวครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs>